หลวงปู่กาหลง วัดเขาแหลม จังหวัดสระแก้ว หลวงปู่กาหลง เตชวัณโณ หรือหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว วัดเขาแหลม เมื่อก่อนใครจะมาของของฉันไปบูชา ต้องแบกปืนมาลองด้วย นี่คือคำกล่าวจากหลวงปู่กาหลง เตชวัณโณ พระเถราจารย์ผู้มีฤทธิ์อำนาจวาจาประกาศสิทธิ์ ด้วยเขี้ยวแก้วกลางเพดานปาก พระเถราจารย์ที่มีบุญอำนาจวาสนาอาคมแก่กล้า ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ วัดเขาแหลม อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว หลวงปู่กาหลงเตชวัณโณ หรือที่รู้จักกันดีในนามหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว พระเถราจารย์ หนึ่งเดียวที่มีเขี้ยวแก้วกลางเพดานปาก ตามประวัติของท่านนั้น หลวงปู่เป็นชาวปทุมธานีคลองเจ็ด ท่านเกิดวันเสาร์เดือนยี่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง โยมแม่ท่านเป็นชาวสุพรรณบุรี เป็นน้องสาวของหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ดังนั้นท่านจึงมีศักดิ์เป็นหลานชายแท้ๆของหลวงพ่อเนียม พระอภิญญาระดับปรมาจารย์แห่งเมืองสุพรรณบุรี ในขณะที่ท่านถือกำเนิดนั้น มีเรื่องอัศจรรย์ตอนท่านถือกำเนิดว่า มีชายคนหนึ่งชื่อลุงบาง ทำอาชีพหาปลาอยู่ละแวกบ้านของหลวงปู่กาหลง คือหนึ่ง ขณะที่ลุงบางออกหาปลาตามปกติ แกได้เห็นว่ามีดวงไฟดังกล่าว ไปเพื่อตั้งใจจะดูให้รู้แน่ว่าคืออะไร พอตามไปทัน แกก็กลับเห็นเป็นพระฤาษีตัวหนึ่ง จูงเด็กน้อยเข้าไปในบ้านของหลวงปู่กาหลง เมื่อลุงบางเห็นเป็นที่อัศจรรย์ ดังนั้นจึงยกมือไหว้ด้วยศรัทธา ในสิ่งที่ตนเองเห็น แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า หากสิ่งที่ตนเห็นเป็นจริง เด็กที่เกิดในบ้านต้องเป็นผู้ชาย และหากเป็นเช่นนั้นจริงแล้ว ตนจะขอเลิกอาชีพหาปลา หันมาเข้าวัดฟังธรรมด้วย ว่าเชื่อแล้วในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ไม่นาน โยมแม่ของหลวงปู่กาหลง ก็คลอดบุตรออกมาเป็นผู้ชาย จริงๆ และชื่อว่ากาหลง ส่วนลุงบางเมื่อพบว่าสิ่งที่ตนเห็นเป็นจริงแล้วทุกประการ ก็เลิกหาปลาตั้งแต่บัดนั้น เมื่อเติบโต ท่านก็สนใจร่ำเรียนวิชาอาคมมาตั้งแต่ในวัยเยาว์ ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ณ พัทธสีมา วัดนาบุญ ตำบลคลองเจ็ด จังหวัดปทุมธานี โดยมีหลวงพ่อเนียม วัดนาบุญ เป็นพระอุปัชฌาย์ ในวันที่หลวงปู่กาหลงบวช ลุงบางผู้ที่เคยเห็นนิมิตประหลาดตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อน ได้มาเล่าให้พระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่ฟัง พร้อมทั้งขอถวายตัวเป็นโยมอุปถาก หลวงปู่มาตั้งแต่บัดนั้น ในขณะที่หลวงปู่กาหลงอยู่วัดนาบุญแห่งนี้ ท่านได้ร่ำเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อเนียมและหลวงพ่อซึ้ง จนมีความสามารถทั้งทางกรรมฐาน และวิชาอาคมต่างๆเป็นอย่างดี มีเรื่องเล่าตอนที่ท่านเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อเนียมและหลวงพ่อซึ้งวัดนาบุญท่านทั้งสองได้เขียนจดหมายไปกราบ อาจารย์ของท่าน ชื่อหลวงปู่ขุขันเป็นพระเขมร ทั้งนี้เนื้อหาภายในยังได้แนะนำหลวงปู่กาหลงซึ่งเป็นศิษย์ของท่านด้วย หลวงพ่อเนียม หลวงพ่อซึ้งมอบหมายให้หลวงปู่กาหลงนำจดหมายไปให้หลวงปู่ขุขันซึ่งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ตอนที่หลวงปู่ไปพบหลวงปู่ขุขัน ขณะนั้นหลวงปู่ขุขันมีอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้ว คืนแรกๆที่ท่านไป พระในพื้นที่รูปอื่นๆได้ลองวิชากับท่านเช่นเสกท่อนฟืนเผาผีเป็นตะขาบนับร้อยๆตัวเหลือยัวเยียไปหมดแต่ทำอะไรท่านไม่ได้เพราะหลวงปู่ได้นำเอาตะกรุดที่ตนเองทำเอาไว้มาวางล้อมรอบตัวท่านทำให้มันไต่เข้ามาไม่ได้สุดท้ายท่านก็ร่ายอาคมจับตะขาบเสกให้กับสภาพเป็นท่อนฟืนอย่างเก่าถัดจากตะขาบเขาก็เสกก้อนถ่านให้เป็นตัวด้วงมาอีก หลวงปู่กาหลงท่านก็ร่ายพระเวทและลูบตัวด้วง ตัวด้วงก็กลายสภาพเป็นก้อนถ่าน หลวงปู่ท่านว่าท่านรู้ว่าใครทำพอในตอนเช้าเท่านั้นแหละพระรูปนั้นหนีไปเลยไม่กล้ามาสู้หน้าท่านหลังจากที่เจอหลวงปู่ขุขันแล้วท่านได้ยื่นจดหมายให้เมื่อหลวงปู่ขุขันอ่านจดหมายเสร็จ ก็เรียกหลวงปู่กาหลงให้ไปกับท่านที่หลังวัดอันมีดงหนามชนิดต่างๆกองไว้เต็มพื้นหลวงปู่ขุขันต้องการเห็นความสามารถของหลวงปู่กาหลงจึงสั่งให้หลวงปู่เดินเท้าเปล่าเข้าไปจนสุดทางแล้วเดินกลับมาหาท่านหลวงปู่กาหลงก็ไม่ลังเล ถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่าเข้าไปในดงหนาม ท่านเล่าว่าหนามทิ่มเท้าท่านไม่ได้แต่ก็ทำให้แสบไปหมด เดินไปรอบหนึ่งหลวงปู่ขุขันจึงให้พอแล้วบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นท่านให้เดินสามรอบ แต่เพราะท่านเป็นศิษย์ท่านเนียม ท่านซึ้งจึงให้เดินแค่รอบเดียวเมื่อผ่านการทดสอบหลวงปู่ขุขันจึงมอบตำราเล่มหนึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการไล่ผีเสกของปล่อยของวิชาคงกระพันหลวงปู่กาหลงได้ร่ำเรียนจนครบถ้วนและปัจจุบัน ท่านได้เก็บรักษาตำราเล่มนี้ไว้เป็นอย่างดี หลวงปู่กาหลง ได้ติดตามหลวงพ่อเนียมวัดนาบุญมาปลุกเสกชินราชอินโดจีนที่วัดสุทัศน์และได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชแพร ครั้งต่อมา จึงได้มีโอกาสศึกษาและเรียนการผสมสูตรนวโลหะและตำราพิธีกรรมการสร้างพระกริ่งจากพระราชมงคลมุนีสน โดยศึกษาวิชาควบคู่กับหลวงพ่อจำลอง คณะสิบเอ็ดซึ่งถือว่า ท่านเป็นศิษย์เอกมือขวาโดยตรง และยังคุ้นเคยสนิทสนมกับพระราชวิสุทธาจารย์หรือเจ้าคุณแปะ อดีตเจ้าคณะหกเป็นอย่างดี ซึ่งท่านเป็นศิษย์สายตรงของสมเด็จพระสังฆราชแพร นอกจากนี้หลวงปู่กาหลงยังเล่าให้ฟังอีกว่า ได้เล่าเรียนวิปัสสนากรรมฐานและศัพพวิชาต่างๆในนิมิตระหว่างเข้าสมาธิจากครูบาอาจารย์ต่างๆเช่น ฤาษีปู่เจ้าสมิงพรายที่จูงท่านมาเกิดท่านท้าวมหาพรหมชินะปัญจระ และครูบาอาจารย์อีกหลายท่านที่มรณภาพไปแล้ว พระคณาจารย์ที่เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่กาหลงมีหลายท่านที่ยังมีชีวิตอยู่และมรณภาพไปแล้วเช่นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีท่านเป็นศิษย์ผู้พี่หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก ท่านเคยไปปลุกเสกตามวัดต่างๆหลายต่อหลายวัดมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ไปปลุกเสกร่วมกับหลวงปู่โต๊ะหลังเสร็จพิธีการหลวงปู่โต๊ะถึงกับกล่าวและชี้มาที่หลวงปู่กาหลงให้หลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศ และศิษย์ที่นั่งอยู่ฟังว่าพระรูปนี้ชื่ออะไรอยู่วัดไหน ทำไมพลังอำนาจจิตถึงได้รุนแรงพิสดารแบบนี้ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเขี้ยวแก้วหลวงปู่บอกว่าของดีนี้เกิดขึ้นเองและจะมีก็แต่บุคคลที่พิเศษจริง เช่นของพระพุทธเจ้าเป็นต้นที่มีถ้าเป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เรียกว่าพระเขี้ยวแก้ว แต่ของหลวงปู่ท่านเรียกว่าเขี้ยวแก้วนับว่าเป็นของกายสิทธิ์เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเฉพาะผู้มีบุญวาสนาบารมีสูงส่งเท่านั้นและยังสามารถงอกสูงขึ้นและหดเข้าไปได้ ด้วยแรงอธิษฐานของท่านซึ่งเขี้ยวแก้วนี้มีมาแต่เกิดเมื่อครั้งยังเด็ก ที่ปลายเขี้ยวมีลักษณะคล้ายรูปองค์พระนั่งสมาธิ แต่เมื่อท่านคิดว่าเป็นถึงรูปองค์พระ ไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในปากเพราะต้องใช้ฟันบดเคี้ยวอาหารจึงตั้งจิตอธิษฐานให้หลุดหายไป คงเหลือแต่เขี้ยวแก้วเสมือนหนุมานทหารเอกพระรามที่พระอิศวรได้ประทานกุลทนขนเพชรเขี้ยวแก้วให้เป็นของวิเศษกายสิทธิ์เพื่อต่อสู้กับศัตรูเวลาใครไปกราบท่านแล้วให้ท่านปลุกเสกของท่านก็มักจะเอามือล้วงเข้าไปในปากท่านแตะที่เขี้ยวแก้วของท่านแล้วนำมากลึง ที่พระหรือของที่มาให้ท่านปลุกเสกเป็นการเพิ่มพลังพุทธคุณท่านมักกล่าวอยู่เสมอว่าของของฉันตั้งใจทำมากับมือต่อไปจะมีค่ายิ่งกว่าทองคำจะหายากยิ่งกว่าเพชรฉันทำเครื่องรางของขลังทั้งสักทั้งเสก เพื่อคุ้มครองชีวิตคนมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แต่ไม่เคยประกาศให้ใครรู้มีแต่บอกต่อกันแบบปากต่อปาก เมื่อก่อนใครจะมาเอาของของฉันไปบูชาต้องแบกปืนมาลองด้วยถ้าฉันไม่แน่จริงฉันคงสร้างโบสถ์ได้ไม่ถึงแปดหลังหรอกคือว่าเมื่อก่อนท่านย้ายวัดไปหลายวัดท่านสร้างโบสถ์เสร็จ ท่านก็ย้ายไปจำวัดอื่นแล้วก็สร้างโบสถ์เป็นแบบนี้อยู่หลายวัด แปดหลังแล้วที่สร้างมา ท่านสร้างโบสถ์ได้ตอนนี้ท่านก็หางบทำไปสร้างโบสถ์หลังที่เก้าเมื่อก่อนท่านสร้างตะกรุดหารายได้เอามาสร้างวัด ตะกรุดของท่านมีประสบการณ์เพียบหลายๆท่านที่มีอยู่ ก็คงได้รับประสบการณ์มาแล้วกับบางอย่างก็หาไม่ได้เก็บกันหมด เมื่อท่านผู้ฟังฟังจบแล้ว กรุณาช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำด้วยขอบพระคุณมากครับ